คุณครู น้องๆเนี่ยอยู่ที่เบาะด้านหลังสุด
ค่ะ
โดยมีคุณครูทั้ง3ท่าน
อยู่ท่านี้ครับ
ลักษณะประมาณนี้ครับ
กอดกัน
เด็กๆอยู่ตรงนี้ครับ
อบลงไปที่น้อง
สามคนกอดกัน
เด็กๆอยู่ตรงนี้ครับ
ๆประมาณเหมือนกับ
เป็นความรู้สึกว่า
คุณครูให้หนีไปด้านหลังครับเพราะว่าด้านหลังตอนแรกยังไม่มีไฟหรือควัน
หมายถึงเห็นภาพว่าคุณครู
กอดน้องไว้
ใช่ครับ
กอดน้องไว้
กอดน้องไว้
สิ่งที่เราดำเนินการก็มีคุณครูก่อนแล้วก็จะเป็นน้องๆทั้งหมด
ก็เพราะว่าเราจะเห็นกำแพงคุณครูก่อน
ใช่ครับ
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 พี่สุชาติเห็นบอกว่า เจอภาพนั้นกลับบ้านไปเป็นยังไงคะพี่
คือ ผมอะอยู่ด้านนอกของตัวรถ
ค่ะ
ฝั่งด้านท้ายประตูฉุกเฉิน ผมอะเปิดประตูฉุกเฉินออกมาแล้วผมเห็นภาพที่ไม่พูดดีกว่าครับ
ค่ะไม่เป็นไร
เด็กรายชื่อที่มันออกมาเรายังไม่ทราบ
ค่ะ
พอผมขึ้นรถกำลังจะเดินทางกลับคือผมตัวผมเองอ่ะผมอยู่ในเขตบกนทน
ค่ะ
เรามันเป็นเคสใหญ่เราก็ต้องไปช่วยกันนะครับผมจะมีอุปกรณ์ของพวกผมแบบเนี้ย ผมก็จะไปช่วยเผื่อมันจำเป็นที่จะต้องใช้ทีนี้เนี่ยพอเสร็จงานเรากลับไปถึงบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ย ลูกสาวผม อายุใกล้เคียงกับ น้องที่อยู่บนรถที่ไปทัศนศึกษามันเป็นความรู้สึกว่า
ป .3 ใช่ไหม
กอดลูก แล้วน้ำตาไหล เราก็บอกว่า อยากคุยกับคุณแม่เขาว่า พ่อไม่อนุญาตให้ไปทัศนศึกษา
นี่คือมุมกู้ภัยเองเลย
ใช่ครับแต่ถ้ามันมีผลการเรียนกับเขา
อืม
ผมมีรถพยาบาลส่วนตัว
อืม
ครูไม่ให้ผู้ปกครองไปกับรถแต่ผมจะขับรถตามเอง
ขอตามประกบแบบนั้นเลยนี่คือความรู้สึกนะคะทีนี้ภาพที่เห็นก็คือมันกลายเป็นว่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
มันไม่ควรจะต้องให้คุณครูมาเป็นกำแพงมนุษย์แล้วก็เอาร่างตัวเองกันไฟแล้วสุดท้ายก็ต้องมาจบลงแบบนี้
จริงๆ